คนหลายใจ สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ ในทางพระพุทธศาสนา การที่เราเป็นคนหลายใจ ไม่ได้หมายถึงการมีคู่ครองหลายคนโดยตรง แต่จะเน้นไปที่การไม่ซื่อสัตย์ต่อความสัมพันธ์และจิตใจ ศาสนาพุทธให้ความสำคัญกับความภักดีต่อคู่ครอง และการไม่ละเมิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกามเป็นหลัก แม้ในอดีตชาติจะมีเรื่องที่แสดงให้เห็นว่า บางคนมีภรรยาหลายคน แต่ก็เน้นไปที่การทำความดีและการสร้างบุญกุศลมากกว่าเรื่องทางโลก ความสำคัญของความซื่อสัตย์ในพระพุทธศาสนา ศีลธรรม การมีใจเดียวเป็นไปตามหลักศีลธรรมในเรื่องความซื่อสัตย์และการรักษาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ การนอกใจถือเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวไม่มั่นคง และอาจก่อให้เกิดปัญหาตามมา การเวียนว่ายตายเกิด การกระทำผิดในกาม กาเมสุมิจฉาจาร เป็นกรรมที่นำไปสู่ผลเสียในภายภาคหน้า การตีความที่เกี่ยวข้อง สถานภาพทางสังคม ในอดีต การมีภรรยาหลายคนอาจเป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้ในสังคม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธศาสนาสนับสนุนการมีคู่ครองหลายคน การทำความดี การมีภรรยาหลายคนอาจถูกนำมาใช้เป็นตัวอย่าง เพื่อเน้นถึงการทำความดี และการสร้างบุญกุศลมากกว่าเรื่องทางโลก ข้อควรระวัง การตีความผิด บางครั้งอาจมีการตีความผิดว่าการมีภรรยาหลายคนเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในพระพุทธศาสนา โดยละเลยหลักการสำคัญเรื่องความซื่อสัตย์และความภักดี คำสอน ศาสนาพุทธเน้นไปที่การรักษาศีลและทำความดีมากกว่าเรื่องทางโลก